เอาล่ะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเกม Dawn of Zombies อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพาไปหาแต้มกันนะครับ ก็คือแต้มพวกนี้นั่นเองนะครับที่ขึ้นมานะครับ จริงๆก็อยากจะพามาตรงนี้นะครับ แต่ก็เอ่อรอบรอบนั้นที่เล่นไปนะครับ เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตายนะครับผมก็ไม่ผ่านรอบที่สองเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปืนหมดแล้วนะครับผมโอเค ก็จะมาหาแบบง่ายๆกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะได้แบบง่ายๆกันนะครับ ก็แนะนำให้ดูที่แต้มตรงนี้ก็ได้นะครับผมอย่างนี้ถ้ายิ่งแต้มน้อยนะครับ การเอ่อการลุยการที่ได้เหรียญมันมาก็จะยิ่งง่ายขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้เอ่อเป็นเหมือนธนูมานะครับ ธนูไอเป็นธนูเหมือนอีเวนต์ของมันนะครับ ผมได้ธนูมาหนึ่งชิ้นนะครับ ก็อยากจะลองดูหน่อยนะครับ ว่าธนูตัวนั้นมันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับ ผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้นะครับ ผมเป็นที่เอ่อที่ราบธุรกันดารนะครับ ผมอ่าได้สิบแปดเลยนะ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ในพื้นที่ที่บอกไว้นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่ข้างในแล้วนะครับ เด็กก็ติดรังสีมาด้วยนะ แต่ว่าเราจะไปลุย เอ่อ เอากล่องตัวนั้นกันนะครับ ผม ผมได้เตรียมมาสองอย่างนะ ก็คือปืน เอ่อ ว้าย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว มี อี เค ด้วย อี เค ด้วย มี อี เค ด้วย โอ้ย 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 ถ้าไม่มีปืนนี่ช่างตายเลยนะเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย อุตส่าห์เสียปืนไปเฉยๆ อ่า ผมจะมาลองธนูตัวนี้กันนะครับ ว่าธนูตัวนี้มันจะแรงจริงหรือเปล่า เมื่อกี้เผลอยิงไปนัดหนึ่งนะครับผม ก็ อุ๊ย อุ๊ย ถือว่าแรงนะ เฮ้ย อุ๊ย อื้อหือ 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 โอเค เลเวลเพิ่มแล้วนะครับผม อ่า ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับธนูตัวนี้นะ แต่ยังไม่แรงเท่าไอ้ปืนไอ้ ปืนอะไรนะ ปืนไอ้นั่นหรอกนะครับผม โอเค นี่ ได้มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ขั้นแรกผมจะต้องทำการยิง ยิงไอ้พวกปีศาจให้หมดก่อนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนดีกว่านะครับ เพราะว่า เอ่อ ไอ้นี่เท่าไหร่นะ นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวพยายามจะเก็บมันนะครับผม ไอ้ตัวนี้ไอ้กล้ามใหญ่นี่ นี่ เอาดิ โอ๊ย เกือบโดนไปแล้ว โอเค นี่ ไอ้ตัวปล่อยแสง ไอ้ ไอ้ตัวลัทธิแสง โอเค เดี๋ยวผมจะไม่มายุ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวจะขอไปที่ เอ่อ ไอ้ตัวนั้นก่อน ผมจำได้ว่ามันจะอยู่แถวนี้นะ ไอ้ตัวที่ว่าเป็นกล่องนะครับผม กล่องสำหรับให้เก็บแต้มนะครับผม แต่ก็จะยากเหมือนกันนะครับสำหรับการลุยแบบนี้นะครับผม เพราะว่า เอ่อ ถ้าเรายิ่งไอ้นี่เข้าไปนะครับ มันก็จะมีพวก เอ่อ พวกป้องกันเกราะเข้ามานะครับผม โอเค นี่ เข้ามาเด เข้ามาเด ไม่กลัวหรอก เข้ามาเด นี่ เติม เฮ้ยผม โอเค เดี๋ยวกิน กินแล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนเป็นผ้าพันแผลนะครับ โอเค ไหนอะ มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค อาวุธผมพัง อ่านี่เอ่อ นี่ตรงไหนวะข้างบนเหรออันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่ด้านบนของ map นะครับ minimap อ่าถ้าสังเกตดีๆมันจะมี minimap เหมือนเป็นร่มชูชีพนะครับผม โอเคนี่ยิงก่อน ยิงก่อน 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 โอเคถือว่าแรงนะถือว่าแรงนะครับผมยิงไปเอ่อระดับสองร้อยเลยนะครับ โอเคตรงนั้นมีปืนด้วยนะครับผมน่าจะเป็นกล่องปืนอ่ะเดี๋ยวเราจะยิงก่อนนะครับพยายามยิงให้หมดนะครับผม พยายามยิงให้เสียไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย อ่าอย่างน้อยเราก็ยิงพังแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือเราที่เหลือเราก็มาเก็บไอ้พวกนี้นะครับผมอุ้ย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 เดี๋ยวนะไม่ได้ละไอ้ต้องเปลี่ยนเป็นปืน เอ เค ละ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เฮ้ยมันมีปืนแรงอ่ะโอ้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเติมยาเติมยารอรอเอาเข้าดิเข้าดิเอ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 าดิอ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มีหมาป่าตรงนี้ด้วยโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องกันนะครับกล่องจริงๆมันไม่ได้อาวุธอะไรหรอกนะครับแต่มันจะได้เหรียญมาแทนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อืมไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าส่วนตัวของผมนะเพราะว่ากล่องใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้นะครับมันน่าจะมีพวกปรุงพวกปืนให้มาด้วยนะครับเพราะว่าเราบุกเบิกเข้ามานะครับแต่มันก็ให้แค่เหรียญนะครับผมแล้วก็ตอนเปิดก็เสียเวลามากเลยนะครับผมมันให้มานะครับในข้างนอกมันเขียนสิบแปดใช่ไหมแต่มันให้มายี่สิบสามนะครับก็ถือว่าดีนะแต่ข้อดีของตรงนี้มันมีกล่องด้วยนะครับตัวนี้ก็จะต้องใช้กุญแจผีนะครับแต่ว่าเราไม่มีกุญแจผีนะครับก็เลยจะไม่สามารถทำได้นะครับอย่างน้อยต้องมีสักสามอันขึ้นไปนะครับเพราะว่าเออถ้าเราแกะไม่ได้มันก็จะพังไปนะครับก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วก็น่าจะมีของอะไรด้วยนะตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่มีเอ้ยตรงนี้มีมีเหมือนร่มชูชีพนะครับอุ้ยมีของว่ะ เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิอุ้ยอันนี้ สองพัน โอ้โหตีร้อยแปด ร้อยแปดเลยเหรอร้อยแปดเลยเหรอนี่รู้สึกดีอ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะเออขอให้ไม่มีอะไรเข้ามาก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเป็นกล่องเหมือนก็เออนี่ไงพูดเป็นการขาดคำมีผู้เล่นมีผู้เล่นเข้ามานะครับผมมีผู้เล่นเข้ามาเดี๋ยวเติมยาเติมยาโอ้ยมีสองคนเลยเดี๋ยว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 ไม่ได้ละไม่ได้ละโอ้ยอือหือเดี๋ยวต้องยิงมันยิงมันยิงมันนะโอเคเอาดิเอาดิแลกกันดิแลกกันดิเอามามาเข้ามาเข้าไว้สามคนเลยอุ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยตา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 ยถ้าเราออกไปตอนนี้นะครับขอเออมันจะทำการไอ้นี่ใหม่เลยนะเลือดมันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคถือว่าแลกกันไป เออเออเออแลกไม่ได้ละแลกไม่ได้ละแลกไม่ได้เราต้องวิ่งอย่างเดียว โอเคเราเติมอะไรได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำก่อนนะครับเติมน้ำเพิ่มเลือดก่อน โอเคเติมกินกินข้าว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 โอ้ตอนนี้ผมไม่มีของอะไรเลยเนี่ย โอ้ เอามาดิ โอเคโอเคอุ้ยเรียบร้อยเอ้ยเฮ้ย ยังมีไอ้ตัวนี้ด้วย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำการเติมยาเอ้ยไอ้คาบคาบผ้าพันแผลก่อนละโอเคผมคาบผ้าพันแผลมาเรียบร้อยแล้วเติมก่อนนะครับผมดีนะที่เราเก็บพวกผ้ามาด้วยนะครับผมถ้าไม่งั้นก็ถือว่าโอ้แย่มากเลยนะครับแต่ข้อดีของเอ่อการทำตัวนี้ครับก็ใช้แค่ชิ้นเดียวเองนะครับผ้าผ้าแล้วก็ทำมาเป็นเอ่อผ้าพันแผลแบบธรรมดานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเติมก่อนก็แล้วกันให้มันเต็มนะครับเมื่อกี้อืมเผลอเลอไปหน่อยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาขนาดนี้นะครับผมก่อนจะฟาร์มนะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าในกล่องโอ้เราต้องเริ่มเปิดใหม่เลยเหรอ อย่าสิอื้อหือไอ้นี่ โอ้เริ่มเปิดใหม่อีกแล้วอือหือ อุ้ยได้มาแล้วโอ้ แม่เจ้าได้ชุดเกราะมานะครับโอ้ยยโดชุดเกราะเก็บให้เรียบนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มของก่อนกันละกันนะครับแล้วไปเจอกันที่บ้านกันเลยนะครับผมอ่า โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ข้างนอกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาที่ดินแดนมอดไหม้อีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่ายังเหลือช่องว่างอีก สองสาม ช่องนะครับในกระเป๋านะครับเดี๋ยวจะเข้ามาฟาร์มของกันและเอามาแต้มตัวนี้นะครับเพราะว่าแต้มตัวนี้มันได้แปดใช่ไหมแต่ไม่รู้ข้างในมันจะได้แปดจริงหรือเปล่าอาจจะได้สิบสอง สิบสามเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลุยที่ตรงนี้กันก่อนก่อนกลับบ้านนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการเดินทางนะครับโอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่ข้างในดินแดนมอดไหม้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหากล่องกันนะครับว่ากล่องมันอยู่ตรงไหนนะเพราะว่าปืนผมใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเออมันมีแค่เอ่อสองกระบอกเองนะครับที่ได้มานะครับผมก็ไม่อยากใช้ไปเสียเปล่าๆนะครับผมก็อีกกระบอกหนึ่งก็อยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้เอามาด้วยนะแต่ว่าเออผมอยากจะได้ไอ้กล่องหนึ่งอ่ะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างในมัน มีเท่าไหร่นะครับผมก็จะว้าย อะไรวะเนี่ย โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ขอยิงไอ้ตัวนี้ก่อน ยิงตัวนี้ก่อน โอเคอย่าหมดนะเพื่อนอย่าหมดนะอย่าหมดนะโอเคมีปืนสองอันนะครับแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้มาได้ไงวะเนี่ย โอ้ย มันมาได้ไงวะ โอ้ไม่อยากใช้เสียเปล่าเลยผม โอเคเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช้ค้อนสิโอเคเดี๋ยวยิงให้หมดเลย เอ้ยมันมาแค่สองตัวเองเหรอ อ่าเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละโอเค ผมยังเหลือธนูอีกอันนะครับผมนี่โอ้ย โอ้ยอือหือไม่อยากจะใช้ธนูตัวนี้เลยเสียดายอือหือแต่ก็ต้องใช้นะครับผมเออแต่ไอ้ธนูตัวนี้มันยิงได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเอ้ยอืมมันยิงไม่ได้โอเคเดี๋ยวต้องมาเปิดที่กล่องตัวนี้นะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะปืนหมดแล้วไม่ค่อยอยากจะลุยเลยโอเคได้เท่าไหร่อุ้ยได้สิบเลย ได้สิบเออได้สิบได้น้อยจัง <laughs> พูดเหมือนได้ร้อยเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มของจากพวกนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็กลับไปที่บ้านเพื่อเอาของทุกอย่างไปเก็บนะครับไอตัวธนูนี้ก็น่าเสียดายอย่างเลยไม่กล้าใช้เลยเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ตายไหมโอเคได้อะไรบ้างไอตัวเนี้ย อ่านอนไปขอค้นหน่อยนะได้อะไรบ้างอุ้ยได้แค่ผ้าเหรอโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฟาร์มของเรื่อยๆ